ผลไม้ กับตำนานแห่งกาลเวลา และ
คือชะนี ชะนีตกต้นไม้ครับ
เป็นยังไงและต้นอะไรเดี๋ยวมาดูครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมในปริศนี้ครับ ต้นไม้ในตำนานนะวันนี้นำเสนอผลไม้นะที่มีกาลเวลาเป็นตำนานครับ ใช่แล้วครับนะ ถือว่าเป็นตำนานแห่งกาลเวลานะครับ คือผลไม้นะครับนะช่วงหลังๆยุคหลังๆมาเนี่ยครับนะพี่น้องสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะทุเรียนเลยนะครับทุเรียน ที่เป็นปันหมอนทองนะครับนะ พอเป็นลูกนะไม่เกิน สามสี่ ปีนะครับ มีอาการร่อแร่ <laughs> ยุคหลังๆมาเนี่ยพี่น้องสังเกตนะครับ ไม่รู้นะแต่บ้านผมเนี่ยก็ก็เห็นมีหลายต้นแล้วนะของพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับพ้นการเป็นลูกไปสัก สองสาม ปีนะ ปีหลังเนี่ยเนี่ยปีนี้ของเพื่อนผมเนี่ยรู้สึกว่ามีหลายต้นนะที่ อาการร่อแร่นะครับ <laughs> ไม่รู้จะช่วยยังไงนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ หรือว่าสายพันธุกรรมมัน เขาตัดต่อมันมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเนี่ย ไปดูนะครับผลไม้ต้นผลไม้นะครับที่อยู่คู่ กาลเวลามายาวนานนะครับตำนาน ของกาลเวลาต้นแรกนะครับ คือต้นจำปะดะ จำดาจำดานะ ต้นนี้นี่ ถือว่ายืนผ่านกาลเวลานะครับ แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกครับ เลยหลักสามสิบมาแล้วนะครับ พูดได้อย่างนี้ก็คือ ต้นจำปาดาต้นนี้ครับ นะเคย คือมีมาตั้งแต่ผม ตอนผมเด็กๆหน่อยนะครับนะ คือถือว่าต้นไม้เนี่ยที่ มันมีอายุยืนยาวนะโดยเฉพาะต้นผลไม้เนี่ย นะครับมันก็มีไม่กี่ชนิดหรอกนะครับ แล้ว ต้นจำปาดะนะที่มันมีรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ย ก็ได้ล้มตายกันไปเยอะนะครับ คือมันจะมีโรคนะพวกนี้มันจะมีโรค เขาเรียกโรคอะไร แต่เป็นบ้านผมสมัยก่อนก็จะเรียกว่าโรคสิวดงนะ มันมักจะมาลงนะครับนะ
Oh no.
แต่ต้นจำปาดะต้นเนี้ยนะถือว่า ได้ยืนหยัดนะผ่านกาลเวลายาวนานมาได้นะครับโอ้ยเนี่ยปีนี้เนี่ย ลงลูก นะเยอะนะครับ แต่เป็นไงครับ ศัตรูทางธรรมชาติก็เยอะครับพวกเนี้ย เนี่ยที่จริงอะนะถ้าเป็นสมัยก่อนโน้นนะ ก็มีเขาเรียกตาอะไร ตำ ตำปลอกนะ กับตางมะพร้าวนะครับนะ <laughs> มาพักหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ทำนะครับมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันจะถูกพวกแรงจรใจนะครับ นะ ปีนี้ไม่รู้จะเป็นเช่นไรอีกนะถือว่าลงลงลูก เยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือ หนึ่งในตำนานต้นไม้ที่เป็นต้นผลไม้นะครับนะ ตำนาน แห่งกาลเวลาครับ เป็นไงครับต้นจำปะดะถือว่าผ่านกาลเวลามายาวนานเลยนะครับนะ อ่ะทีนี้ครับ ไปดูชะนีตกต้นไม้ครับโอ้ยคือชะนี ชะนีตกต้นไม้ครับ นะลูกลูกทุเรียนนะสายพันธุ์ชะนีครับพี่น้องครับ ตกลงมาแล้วสี่สี่ตัว สี่ลูกเนี่ย เรียบร้อยครับ โน่น อยู่ฝั่งโน้นอีกสองนะครับ เป็นไงครับ เสียดายเลยนะครับนะ กิ่งนี้มีอยู่สี่ลูกครับ เป็นไงครับ อย่างที่บอกครับ ด้วยความยาวนานนะอายุเลยเยอะ พออายุเยอะเป็นไงครับ ทุกสรรพสิ่งนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือแม้แต่ คนนะหรือสิ่งมีชีวิตใดๆ นะถ้าเป็นคนก็กระดูกเปราะ เป็นต้นไม้ก็เป็นไงครับกิ่งก็เปราะอย่างเงี้ยนะ เจอลูก เจอเป็นลูกไปสี่สี่ลูกเป็นไงครับ กิ่งเปราะหักเลยครับโอ้ยนี่คือชะนีตกต้นไม้ครับโอ้ยทุเรียนชะนีนะต้นนี้ก็ถือว่า มีอายุ นะ หลักสามสิบแล้วครับนะโอ้ย เรามีมาตั้งแต่ผมเด็กๆน่นเหมือนกันนะครับ เป็นทุกปี มันไม่เคยมีการเน่าเสียเลยนะครับ ชะนีเนี่ยถือว่าดีนะ แต่ตลาดไม่ค่อยชอบนะตลาดชอบหมอนทองนุ่นเออ เป็นไงครับ แต่ผมเนี่ยชอบนะชะนีเนี่ยผมว่ามัน รสชาติมัน ไม่หวาน เกินไปนะ เออ เรียบร้อยครับแต่ว่า กิ่งเนี่ยหล่นหล่นลงมาเนี่ย เรียกว่าชะนีชะนีตกต้นไม้นะครับ <laughs> ดังตุบเลย
Oh no.
โอ้ย นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็น ตำนานของกาลเวลาด้วยครับนะ โอ้ยยืนหยัดมานะครับ ผ่านมรสุมมาไม่รู้สักเท่าไหร่แล้วนะนะ เป็นไงครับ เจอกิ่งหักไปเหมือนกันนะครับ ช่วงที่ เป็นลูกเยอะเกินไปนะครับ <laughs> กิ่งหักเลยครับนะนี่นี่ กิ่งนี่เห็นไหมมีร่องรอยอยู่เลย <laughs> ฉีกหักไปเลยครับนะ โอ้ยนี่ เป็นธรรมดาครับนะอย่างที่บอก ทุกสรรพสิ่งเนี่ย มีกาลเวลาเป็นเครื่องกำหนดทั้งนั้นนะครับ แต่ทีนี้ครับ ปกติแล้วนะต้นไม้เนี่ยโดยเฉพาะพวกผลไม้เนี่ย ก็จะมีอายุไม่ค่อยจะยืน นะในยุคหลังๆนะ แต่มังคุดต้นนี้เนี่ยถือว่าอยู่ยืนหยัด ผ่านมาได้นะครับนะ โอ้ยแต่สุดยอดนะปีนี้ก็ตกเป็นลูกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ มี น้องๆหลานๆมาขึ้นไปนะ จะหมดแล้วนะครับนะตอนนี้ <laughs> จะหมดแล้ว คือ ที่ผมบอกว่าเป็น ตำนานของกาลเวลานะครับ มันมีอยู่ ปีหนึ่งนะครับ ผมจำตัวเลขไม่ได้นะว่ามันเป็นปีพศอะไรนะครับ แต่ถ้านับเวลา นะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ ประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้วนะที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก็คือ การแล้งนะแต่บ้านผมเนี่ยติดต่อกันเลย ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ แล้งติดต่อกันเลยครับ สี่ห้า เดือนแบบไม่มีฝนโปรยปลายเลยนะครับ เนี่ยแต่เป็นสมัยนี้มันมันยังมีฝนมามาตกให้บ้างนะครับ แต่ในยุคนั้นนะในปีพศนั้นนะห้าเดือนเต็มนะ ไม่มีฝนเลยนะครับ ต้นไม้นะหรือว่าผลไม้รากไม้ของพี่น้องชาวบ้านเนี่ย โดยเฉพาะทุเรียนหมอนทองพี่น้องครับ ตายอยตายกันนะโอ้ยนะครับ เนี่ยของผมเองเนี่ยครับนะประมาณสัก สี่ห้าต้นนะเป็นทุเรียนหมอนทองครับ ซึ่งในตอนนั้นอายุของทุเรียนประมาณสัก สิบปีนะสิบปีต้นๆนะครับ ก็เป็นลูกมาหลายรอบหลายครั้งนะ ปีนั้นเรียบร้อยครับเจอการแล้งติดต่อนั้นตายเลยครับนะ นะตายตายชนิดที่ว่าลูกเนี่ยยังเต็มต้นอยู่ตายไปเลยครับ มัน ทนไม่ไหวนะครับ ส่วน น้ำเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ไม่ต้องพูดถึงครับแห้งเหือดหมดเลยนะครับนะแต่บ้านผมนะช่วงปศนั้นผมจำไม่ได้นะว่าเป็นปศอะไร แต่ก็สักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่า ตุลงทุเรียนหรือว่าผลไม้รากไม้ต่างๆนะหลายสิ่งนะ ตายกันโอ้โหน่าสงสารมากนะครับในยุคนั้นเนี่ย แต่ต้นไม้ สามต้นเนี้ยครับ ที่ผมให้ดูไป ยืนผ่านกาลเวลาอันโหดร้ายที่เป็นตำนานนั้นมาได้นะครับก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ และนี่ก็คือ ผลไม้นะตำนานของกาลเวลา <laughs> นะ พี่น้องแต่บ้านพี่น้องมีต้นอะไรบ้างนะครับที่ ถือว่ามีอายุเยอะๆนะที่เป็นผลไม้นะครับนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะตำนานของกาลเวลานะของต้นผลไม้รากไม้นะครับที่เราปลูกอยู่คู่กันมายาวนานนะครับ โอเคครับ พบใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่ใน playlist ต่อไปในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ